รวมรถมือสอง JK นำเสนอรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวค่ะทุกท่าน สภาพสวยเลยนะคะ รถ Toyota VIOS ปี 2010 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีตัว E นะคะ ราคา 139,000 บาท เกียร์ออโต้ หน้าหลังเดิมๆค่ะ รถไม่มีชนนะคะ สภาพสวยเครื่องดีประหยัดด้วย ขับขี่สบายค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบ ระบบเบรกเป็น ABS นะคะ สีสวยภายในสะอาด เป็นเบาะเดิมๆเลยนะคะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อคนะคะ ภาษี 67 แอร์เย็น บุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบ ยางดีทั้ง 4 เส้น ยางอะไหล่ครบ เอกสารพร้อมโอนค่ะ 139,000 บาท ราคานี้เงินสดนะคะ รถอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่แถววิภาวดี สนใจไปดูตัวจริงกันได้ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม คุยเจรจากับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ท่านสามารถคุยกันได้โดยตรงค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดใต้คลิปเรียบร้อย ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ